ครับสวัสดีครับก็วันนี้จะพามาชมรถ BMW R หนึ่งพันสองร้อย จี เอส นะครับ จะให้ชมภายนอกว่าตัวรถเป็นยังไงบ้างนะครับ เริ่มจาก นี่ก่อน รถคันนี้เป็นเครื่องยนต์อะไรนะครับบ็อกเซอร์ใช่ไหม
เครื่องยนต์บ็อกเซอร์สองสูบครับ
สองสูบ
พันสองร้อยซีซี
สองร้อยซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ
น้ำด้วยแล้วก็แอร์ด้วย
แล้วเวลาขี่
ถ้าเป็นตัวเก่าจะเป็นแอร์อย่างเดียวไม่มีหม้อน้ำ
อ๋อ มันจะมีครีบตรงนี้ป่ะครับ
ใช่ครับ
อืม แล้วเวลาขี่นี่รู้สึกร้อนไหมครับ ตัวรถ
ร้อนนิดนึงครับ
อืม แล้วก็ ส่งกำลังด้วยเพลาใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่มีโซ่นะครับ อยากถามเจ้าของว่าไปแต่งอะไรมาบ้างครับตัวเนี้ยเดิมๆมันมีอะไรบ้าง เอาเดิมๆก่อน
เดิมๆก็ มันจะตัวนี้จะเป็นตัว Adventure จะมี crash bar ไฟสปอตไลท์แล้วก็ rack กระเป๋ามาด้วยอยู่แล้วครับ
คือติดมาให้เลยจากศูนย์
ใช่ครับ เราก็จะไปใส่การ์ดไฟหน้า มาเพิ่มครับ
ไฟหน้า
อ่า
อืมตัวนี้
กับการ์ดหม้อน้ำแล้วก็การ์ดไฟสปอตไลท์
อันนี้มันมีประโยชน์ยังไงครับตัวกาด
เขาบอกว่าไฟหน้าเนี่ยมันดวงละสามสี่หมื่น
ครับ
เขาเลยใส่การ์ดไฟหน้ากันนิยมใส่เพราะว่าจะป้องกันหินโดนไฟหน้าแตก
อ๋อครับ อันนี้ก็มีกาดเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
กาดหม้อน้ำคือตรงไหนนะครับ
นี่
อ๋อ หม้อน้ำมันอยู่ด้านข้าง
อ่าสองข้าง
สองข้าง
แต่มีพัดลมฝั่งเดียว
พัดลมอยู่ตรงไหนครับ
ลมอยู่ฝั่งนี้ครับ อยู่ข้างหลัง
อ๋ออยู่ข้างหลังดูดเข้า
อ่า
ส่วนโช้คหน้านี่จะมีสามจุดเลยใช่ไหม
ครับ
ขอถ่ายหน่อยนะครับ จะมีตรงกลางแล้วก็ ซ้ายขวา หัวกลับป่ะครับ
ไม่ใช่ถ้าตัวนี้จะไม่หัวกลับ
อ่า
แต่ว่าตัวกลางจะมี sub tank
ซับแท้ง
สับ
ที่เอาไว้ปรับสูงต่ำได้ป่ะครับ
สูงต่ำจะเป็นตัวหลังครับมันจะมีมอเตอร์ปรับความสูงต่ำแต่ตัวนี้เป็นไฟฟ้าเหมือนกันครับ
อ๋อ ครับ แล้วก็
มีกันสะบัดมาให้ด้วย
ดิสเบรก ไหนกันสะบัดครับ
อยู่นี่ ข้างหลัง
อ๋อครับผม แล้วก็ดิสเบรกคู่นะครับ กี่ pot อ่ะสาม pot Brembo
อันนี้ก็ใส่ตัวต่อบางโคลนมาด้วย
ต่อบางโคน
ครับ
ชิ้นนี้แพงไหมครับ ประมาณ
ในไทยอยู่มันสักสี่พันครับ
สี่พันเพื่ออะไรครับ ตัวนี้ใช่ไหม
กันใช่ตัวชิ้นนี้ ไม่ให้โคลนดีดโดนเครื่องอะไรเงี้ย
อืม
เข้าไปมันจะล้างยาก
ครับ แล้วตัว ขาตั้งคู่นี่เขามีมาให้ไหมครับ
มีมาเลยครับขาตั้งคู่มีมา
มีมาติดรถมาเลย
แล้วก็เอาใส่การ์ด ที่ใส่เพิ่มอีกก็จะมี การ์ดเซ็นเซอร์ขาตั้งครับถ้าเวลาใส่รองเท้าที่เป็นหัวเหล็กอะไรเงี้ยเราเข้าเกียร์เราอาจจะเตะได้เราก็เลยใส่ไว้
อืม อ๋อครับ
พอเตะแล้วเซ็นเซอร์ขาตั้งมันเสียแล้วเวลาขับมันจะขับไม่ได้มันต้องยก
อืม โช้คโช้คหลัง
โช้คหลัง
ที่เป็นไฟฟ้าที่ปรับสูงต่ำอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับมันจะมีมอเตอร์เขาบอกว่ามอเตอร์
ตัวปี๊บ ปี๊บนี่เป็น ใช้กุญแจเดียวกับตัวรถเลย
ใช่ แต่ว่าต้องซื้อเพิ่มเอง
โอเคแล้วมีอะไรแนะนำอีกไหมครับ
อันนี้ก็ตอนซื้อรถมาใช่ป่ะมันจะมีตัว low กับตัว standard
เออ
ตัว low ก็ตัวรถจะต่ำกว่านี้เบาะด้วยแล้วก็โช้คด้วยมันจะลงไปต่ำกว่านี้
อ๋อ
อันนี้เป็นตัว standard โช้คสูงเบาะ
standard
standard
ครับ งั้นผมขอดูใต้เบาะหน่อยได้ไหมมีอะไร
อันนี้ถ้าเกิดเปิดเบาะหลังก็หมุนไปข้างหลังนะครับ เปิดเบาะหน้าก็หมุนมาข้างหน้า
ก็สมุดคู่มืออะไรทั่วไป แล้วก็เป็นเซ็นเซอร์อะไรนะ เอ บี เอส ใช่ป่ะครับ
มันจะมีคำนวณองศาครับ
ครับ แล้วที่บอกว่าเป็นโหมด Enduro Pro นี่คือตรงไหนครับ
อยู่ข้างหน้า
อืม
ก็จะมีปลั๊กอยู่ตรงนี้
คือเราต้องเอาไอ้ปลั๊กเนี้ยไปเสียบ
เสียบกับรูนี้ครับ ตัวนี้
มันก็จะกลายเป็นโหมด Enduro Pro ขึ้นมา
ใช่เสียบได้เลยไม่ต้องทำอะไรครับเสียบเองก็ได้เลย
ครับ โอเค
นี่ก็ปรับสูงต่ำเบาะ
คู่มือติดรถเอ้ยไม่ใช่เครื่องมือติดรถ ประมาณนี้ครับ สามอย่าง ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวคลิปต่อไปจะลงลึกในรายละเอียดมากกว่านี้ครับสวัสดีครับ